สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดนัดเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับ เขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เขาปล่อยประตูระบายน้ำกันนะครับ บรรยากาศตอนเช้า แดดอ่อนๆนะครับ ดีมากเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูปลาที่ตลาดนัดปลาแม่น้ำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาแม่น้ำที่เขาหากันมาแล้วก็มาขายที่ตลาด เรามาดูวิวที่เขื่อนก่อนนะครับ ว่าตอนเช้าๆนี่เขื่อนเจ้าพระยานี่บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ วิวดีมากนะครับ นี่ วิวดีมากนะครับ มีนกมีอะไรมาหาปลาด้วยนะครับ นี่ถ้าดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นี่มีนก มีนกกระยางมาหาปลาด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตลาดนัดเลยนะครับ ไปดูซิว่าวันนี้จะมีปลาอะไรบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้เราถึงตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลานะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ กุ้งแม่น้ำนะครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่เขามาขายปลากันนะครับ นี่สวายก็มีนะครับ ตะเพียนมีนะครับ อันนี้ปลากดคังนะครับ ไซส์ใหญ่เหมือนนะครับ ปลากดคัง
ขายปลามายี่สิบกว่าปีพี่ยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียตัวไหนเลยเขาฝากเขาบอกว่ามีไข่
โซนของกินก็มีนะครับ อยู่แถบข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินแถบโซนขายปลาก่อนนะครับ นี่นะครับ ยืนยันความสดนะครับ ว่ามาจากแม่น้ำจริงๆนะครับ นี่ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ ปลาหมูนะครับ นี่
สามร้อยยี่สิบสี่
อันนี้เทโพนะครับ
ตัวเล็กทำอะไรกินจ๊ะ
หนูทำให้ด้วยป้าจะไปแกง
อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ ยี่สิบ
นี่ปลาเนื้ออ่อน
อันนี้เนื้ออ่อนปลาคาร์ฟปลาสวายหนู
อันนี้ปลาขาวนะครับ อันนี้ไหมครับบอกเป็นสวายหนูนะครับ ปลาแม่น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ
ปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำจ้ะปลาเขาร้อยค่ะ ปลาค่ะสองว่าร้อยหนึ่งจ้าทำแล้ว
นี่อ้วนๆเลยนะครับ ตัวอ้วนๆเลย
แปดหนูซื้อมายี่สิบเอ็ดอะ
โอ้โห เจ้านี้ตัวใหญ่มากนะครับ
สวยทุกตัว
นี่นะครับสวายตัวเบ้อเร่อเลยนะครับนี่
หนูขายสามสิบห้าสามห้าสามสิบ บอกเลยหนูไม่โกหก
ข้างหลังมีอีกนะครับนี่
ฮะ ไม่ได้ไม่ให้เลือก
ไซส์ใหญ่มาก
ไม่ใช่แมวตัวใหญ่หรอก
มี มีเล็กหมด
ไข่ปลาก็มีนะครับ
ไม่มีเล็กไม่มีไม่มีใหญ่มีเล็กไซส์นี้
สามโล
มีแค่นั้นสามโลได้นะ
มีปลากดนะครับ ปลากดอะไรครับ
ปรากฏ
อืม ปลากดแม่น้ำนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังตลาดนะครับ ที่เราเดินเมื่อกี้นะครับ นี่ท้ายเขื่อนนะครับ ที่เราถ่ายตอนต้นคลิปนะครับ จะเป็น หัวเขื่อนนะครับ เนี่ยตอนท้ายเขื่อน อันนี้เรามาเนี่ยครับ เนี่ย จะเห็นเขื่อนอยู่ ไกลๆเลยนะครับเนี่ย ทางแถบข้างหน้านะครับ นี่เป็นกำแพง บรรยากาศตอนเช้าๆดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันต่อเลยนะครับ
แถวหน้าค่ายเนาะถามโยมแถวนั้นดูว่าวัด
เจ้านี้ก็ปลาเยอะเหมือนกันนะครับ
ศาลเจ้าอยู่ไหน ศาลค่ายจังหวัดเรียบแม่น้ำเจ้าพระยาแหละจ้ะ
โลเดียวโลเดียว
อันนี้จะเป็นแถบของกินนะครับ ของสดนะครับ
แล้วแต่ลูก เอาลูกใจเองลูกก็จะเอาอันเดียวพอ
ครับ หลังจากหลังจากที่เราไปที่ตลาดนัดนะครับ ไปดูปลากันมานะครับ ขากลับเราก็มาดูอีกฟากหนึ่งของเขื่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายวิวกันให้ดูให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ ขากลับเราจะวิ่งเส้นนี้นะครับ กลับไปนะครับนี่ เลาะสันเขื่อนกลับไปเลยนะครับ ตามรถตามรถเก๋งที่วิ่งไปเลยนะครับเนี่ยขากลับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนเช้าๆ ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ถ้าจะมาซื้อปลาแม่น้ำก็ต้องมาวันอาทิตย์นะครับ เป็นช่วงเช้านะครับ สายๆนี่สิบโมงนี่เขาก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับ ให้มาสักเจ็ดโมงเช้าอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับ บรรยากาศกำลังดีไม่ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็มาแวะชมเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทกัน ได้ด้วยนะครับ ได้สองต่อเลยได้ทั้งของกินได้ทั้งปลากลับบ้านแล้วก็ได้วิวสวยๆ ถ่ายไปลงในโซเชียล นี่นะครับเนี่ย ครับคลิปนี้เราลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องขนมโตเกียวบายนนท์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน